สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดูบ้านสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้นที่หลายๆคนได้ใฝ่หากันนะครับ ก็ต้องขอบคุณ พลพงศ์นะครับ construction หรือว่าพลพลรับเหมาสร้างบ้านนะครับแล้วก็รีโนเวทนะครับอันนี้เป็นแบบบ้านครับชั้นล่างนี้จะมีพื้นที่ใช้สอย 89 ตารางเมตร ชั้นบนก็จะมี 53 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสร้างจริงผู้รับเหมาบอกว่าก็จะสร้างได้ใหญ่กว่ารูปแบบอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นโครงสร้างคร่าวๆนะครับ บ้านหลังนี้ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่2 ล้าน 5นะครับ ใช้เวลาในการสร้างนะครับ เท่าที่สอบถามผู้รับเหมาท่านบอกว่า จะอยู่ที่ประมาณ 5 เดือนนะครับ รูปแบบของสีรูปแบบของ ในเรื่องของ ภายในบ้านตัวกระเบื้องอะไรต่างๆ ที่จะมีการปูก็สามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะต้องการแบบไหน ก็ต้องมีการไปคุยกับผู้รับเหมานะครับ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับผม มี 2 ชั้น ตามที่เห็นนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบโดดเด่นแล้วก็สวยงามในยุคที่เรียกว่าบ้านสมัยใหม่นะครับ ที่หลายๆคนต้องการในเรื่องของบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลายๆคนก็ถามว่าขอดูแบบ 2 ชั้นหน่อยวันนี้ก็เลยนะครับเอามาให้ดูคร่าวๆว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน อย่างไรนะครับ ซึ่งรายละเอียดในเรื่องของการติดต่อช่างผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือทาง LINE หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งท่านก็รับเหมาสร้างบ้านนะครับ ก็จะมีแบบบ้านหลายๆแบบนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปดูได้ นะครับ อันนี้เป็นแบบบ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นมีระเบียงด้านบนด้วยนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจสบายๆ ตามที่เห็นครับสีเราก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาได้ต้องการในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ภายในบ้านมีการตกแต่งนี่ค่อนข้างที่จะหรูเลยทีเดียวนะครับ ตามที่เห็น ยังกับโรงแรมเลยนะครับ สไตล์นี้ต้องบอกว่า โดนใจคนรุ่นใหม่ในการที่จะสร้างบ้านได้เลย ต่างกระจกประตูนะครับ ห้องน้ำคือทุกๆที่สามารถที่จะเป็นพื้นที่ใช้สอยได้ทั้งหมดนะครับ สีนี้ก็จะเป็นแบบสีสมัยใหม่เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากจะได้สีแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะ คุยกับผู้รับเหมาได้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ มันเสร็จแล้วของเจ้าของบ้านที่เขาได้ ถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็เลยขออนุญาตเจ้าของผู้รับเหมาเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้มาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะสร้างบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบบ้านโมเดิร์นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับเห็นไหมครับไฟเป็นสมัยใหม่เลยนะครับ เป็นแบบนี้ สนใจไงก็ติดต่อเข้าไปได้ครับที่พลพงศ์นะครับ รับเหมาแล้วก็รีโนเวทบ้านตามรายละเอียดเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่าง วิดีโออีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น Facebook ของท่านครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดทั้งหมดไว้ด้านล่างวิดีโอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ